สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะครับ หรือว่าสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้กับสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ แตกต่างกันยังไง สองสูตรนี้ มีคนใช้เยอะมากนะครับ แต่บางคนก็ ไม่ไม่ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ อันนี้สำหรับ ความรู้ที่ผมใช้ในสวนของผมนะครับ ของผมต้นทุเรียนสาม สามปีพอดีนะครับ ขาดอยู่ประมาณสักสิบวันได้สามปี ตอนนี้ก็ความสูงประมาณห้าเมตรแล้วนะครับ ต้นเป็นต้นคู่นะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่ เรามากลับมาที่เรื่อง ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดกับสิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับจริงๆแล้ว ไม่ควรนำมาใช้ในสวนทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียนเล็ก อันนี้ ไม่น่าใช้นะครับ สวนของผมนี่ผมจะไม่ใช้สูตรนั้นเลยนะครับ ไม่ใช้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเล็ก มันต้องการ ไนโตรเจนที่สูงนะครับ คือ ตัวแรกนะครับ ตัวที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นี่คือว่าไนโตรเจน ยี่สิบห้า นะครับ ฟอสฟอรัส เจ็ด โพแทสเซียม เจ็ด เพราะว่าทุเรียนเล็ก ช่วงระยะ หก เดือนถึง สี่ ปีนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ สำคัญมากนะครับ สูตรตัวหน้าเยอะๆ คือว่าต้นทุเรียนมันต้องการไนโตรเจนในการเจริญเติบโตนะครับ ต้นทุเรียน ไม่ต้องการฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเยอะนะครับ ช่วงนี้ ยิ่งถ้าเราไปใช้ สูตรที่มีฟอสฟอรัสเยอะหรือว่าสูตร สิบห้า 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 นะครับ สูตรเสมอ มันจะทำให้ ฟอสฟอรัสตกค้างในดินเยอะนะครับ เวลาต้นอายุ ห้า ปีขึ้นไป ทีนี้เวลาเราจะ ทำดอกหรือทำลูก เราก็จะทำยากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า ปุ๋ย สูตรเสมอมันทำให้ฟอสฟอรัสตกค้าง ในดินเยอะนะครับ พอในดินเยอะ ทีนี้ มันก็ทำให้ ต้นทุเรียนไม่ได้กิน พวก พวก เขาเรียกว่าพวกอาหารพวกอะไรในดินนะครับ มันจะได้กินน้อย ถ้าฟอสฟอรัสตกค้างในดินเยอะ เพราะฉะนั้นควรใส่สูตรที่มีตัวหน้าเยอะๆไว้ก่อนนะครับ หก สาม สาม หรือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แต่ที่ผมใช้ในแปลงนะครับ ต้นทุเรียน สาม ปี ผมจะใส่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นของยาร่า ใบสวยงามมากนะครับ สูตรนี้ ข้างหน้าผมใช้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทุกคนดูใบนะ เทียบกับฝ่ามือนะครับ ใบ สมบูรณ์มากๆนะใบใหญ่ แล้วก็ฟอสฟอรัสไม่ตกค้างในดินเยอะด้วยนะครับ อันนี้ สำคัญนะมันจะสำคัญระยะยาว ถ้าฟอสฟอรัส ตกค้างในดินเยอะ มันก็ไม่ดีนะ ฟอสฟอรัสคือตัวกลางนะครับตัว ตัวตรงกลางนะครับ ต้นทุเรียนเรา มันต้องการ ไนโตรเจนสูงนะครับสำหรับต้นทุเรียนเล็ก แต่ถ้าของใคร เป็นต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ควรใส่สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ สูตรนี้ก็ใส่ได้ตลอดไปเลยนะครับสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ค่อยไป งดช่วงที่จะทำดอกก็ใส่เป็ดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไปนะครับ ช่วงนั้นเราจะ เพิ่มฟอสฟอรัสไปนิดหน่อยนะครับ ว่าต้นทุเรียนนะครับ มันกินฟอสฟอรัสน้อยมากนะครับ สำหรับต้นทุเรียนเล็ก หรือทุเรียนปลูกใหม่ เราก็เลย ไม่จำเป็นต้องใส่เลยนะครับเพราะมันจะตกค้างในดิน ยิ่งใส่ไปเรื่อยๆครับมันยิ่งตกค้างเยอะ สำหรับสูตรเสมอ อันนี้ เป็น แปลงของผมนะครับผมจะทำแบบนี้นะผมจะไม่ใช้เลยนะสูตรเสมอ จะใช้ อยู่สูตรตัวหน้าเยอะๆนะครับจะใส่หกสามสามก็ได้นะครับถ้าเป็นเคมีอินทรีย์ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับสำหรับต้นทุเรียนอายุเกินสองปีมาแล้วนะครับแต่ถ้าของเคย อายุไม่ถึงสองปีใส่ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงก่อนผมใช้ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดอยู่นะครับเป็นของยาร่า ไม่ได้โฆษณายาร่านะครับจะใช้เรือใบจะใช้หัววัวคันไถหรือกากระต่ายก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นสูตรอันนั้น แต่ต้องใส่ปุ๋ยที่ ที่ คือว่าปุ๋ยที่ถูกต้องตามทะเบียนเกษตรนะครับ ปุ๋ยที่ยี่ห้อชั้นนำหน่อยนะครับอย่าไปหาใส่ ปุ๋ยที่ ไม่มียี่ห้อนะครับต้องหายี่ห้อดีๆ เราจะได้ของดีนะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนสามปีพอดีนะ ขาดอยู่ประมาณสิบวันก็ตีว่าสามปี ต้นโต แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับ เราไปถ่าย กระสอบให้ดู ผมจะใช้สูตรนี้ครับ เดี๋ยวพอทุเรียนเป็น เป็นให้ลูกนะครับให้ลูกเรียบร้อยผมก็จะลด ให้มาเหลือสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับจะใช้สูตรนู้นต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นลูกครับเลยใช้สูตรอันนี้ก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับเป็นปุ๋ย ยาร่ามีร่านะครับ ภาคใต้เขาจะใช้ยี่ห้อนี้เยอะนะครับ ส่วนภาคกลางภาค ไหนก็ ให้ใช้เรือใบกากระต่ายอะไรก็ได้นะครับ แต่เป็นปุ๋ยสูตรชั้นนำหน่อยนะครับ อย่าไปใช้ปุ๋ย ยี่ห้อที่ ไม่มีใครรู้จักนะครับ อันนั้นไม่ดีนะ นี่นะผลงาน ใบสวยมากนะครับ อันนี้ผมใส่ตอนที่ มันเริ่มจะแทงยอดนะครับ ให้ใส่ไปรอบหนึ่ง แต่ของผม ผมใส่เดือนละครั้งครับ ช่วงทุเรียนเล็กก่อนเป็นลูก ก็ใส่ เดือนละครั้งนะ ผมใส่ทุกวันที่หนึ่ง เอาแบบ นี้ดีกว่านะง่ายๆ ใส่ก็ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อันนี้ใส่ประมาณต้นละ สองกำมือนะครับ สองถึงสามกำมืออยู่ที่ขนาดต้นนะครับ ถ้าไซส์ใหญ่ๆก็ สักสามกำมือ อันนี้ต้นคู่ผมใส่ประมาณหกเจ็ดกำมือนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆก็ ใส่เพิ่มได้นะ ไม่ยากนะครับเรื่องปุ๋ย คลิปนี้ แค่อยากจะบอกว่า ปุ๋ยสูตรเสมอกับปุ๋ยตัวหน้าเยอะๆแตกต่างกันยังไง ปุ๋ยตัวหน้าเยอะๆใช้สำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนอายุหกเดือนถึง สี่ปีนะครับ ช่วงนั้นใส่ ตัวหน้าเยอะๆได้เลยนะครับ มันจะเร่งใบเร่งกิ่งให้โตนะครับ เพราะทุเรียนต้องการไนโตรเจนสูงมาก อย่าไปใส่สูตรเสมอนะครับ เดี๋ยวฟอสฟอรัสมันจะตกค้างในดินเยอะนะครับ เขามีงานวิจัยมาเยอะแล้วนะครับ เรื่องฟอสฟอรัส ที่ตกค้างในดิน มันไม่เป็นผลดีนะครับ เวลาเราจะ ทำดอกทำลูก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ